ตำรวจไทยใจซื่อมือสะอาดครับสามารถเพชรคุ้ม ตอนนี้เป็นสปที่ไหนเนี่ยครับที่
เพชรทองคำไม่เรือหัวดง
บางบางโมกนี่ ออกออก มาแล้ว ลงน้ำแดงจับทีมโดยผู้ใหญ่ทัพผู้ใหญ่ทัพหรือว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดที่บ้านบึงตะโกนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดของตำบลบ้านบึงแต่ว่าตัวเรือธิดาแม่พิกุลเยอะด้วยวัดหลวงอ่ะวัดบึงตะโกนฝั่งวัดท่าหลวงตำบลท่าหลวงครับฝั่งตำบลท่าหลวงของอำเภอเมืองพิจิตรแต่ว่าพี่น้องชาวบึงตะโกนสองฝากฝั่งมาทำบุญกันอยู่ที่วัดนี้แล้วนะเรือเพชรทองคำจากวัดบางปานโดยสารวัตรสามารถโดยสารวัตรสามารถเพชรคุ้มตำรวจหนุ่มรูปหล่อตำรวจยังหนุ่มรูปตลอดแต่ยศตำรวจนี่พันตำรวจโทสามารถเพชรคุ้มเอาละเว้ยชื่อเพชรทองคำเพชรทองคำนี่รู้สึกว่าพันตำรวจโทสามารถเพชรคุ้มนี่ท่านเป็นประธานชมรมเรือแม่น้ำแถวย่านบ้านอยุธยาด้วยดูสิว่าคู่นี้เพชรทองคำจะทำอะไรจะทำอะไรเหลือธิดาแม่พิกุลทองเรือดังเรือดีเรือดังเรือดียังบึงตะโกนที่จะมีได้หรือไม่เที่ยวนี้เที่ยวที่เอาด้วยเหลือประมาณไม่ถึงร้อยห้าสิบเมตรไม่ถึงร้อยห้าสิบเมตรธิดาธิดาแม่พิกุลทองยังไล่ขยี้ไล่ขยี้ไม่ขึ้นมาแต่เพชรทองคำเพชรทองคำดีด้วยเพชรทองคำเดียวสีพ้นหรือไม่พ้นร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายเอาแล้วว่าถ้าอย่างนี้มันก็ยังกล้าบอกว่าเรือเก่งนี่เรือเก่งเดียวกันล่องน้ำแดงบอกว่าเรือดีธิดาแม่พิกุลทองบอกว่าจะพายแรงแบบนี้จะหนีรอดปลอดภัยมาเพชรทองคำไม่ยังไปยอมไม่กล้าไม่แพ้บอกว่าพยากรณ์ก่อนแล้วก่อนแล้วจะแรงไม่ได้ทำอะไรชักจะมาตรงนี้
นู่นไวยไวยระนาดเนี่ย ไววรนาถ เมืองอะไรเมืองอีสานน่ะ ไม่ใช่บ้านเรา แดดมันส่อง แดดมันออกก็ต้องอย่างนี้ไอ้นี่ แดดมันส่องเออ เขาใส่หมวกกันเนี่ย เอาเอาเอาไอ้สีม่วงมากมันตามอย่างเดียวเอาใกล้ชูขี้ด้วยเอา เอา เร็วเร็ว แดง
พิกุลทองได้
แดง แดงได้ตลอดเลยว่ะ
อย่างนี้มันพยากาศ
ไอ้นี่มันไม่จำอ่ะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเรือเข้าไว้
ไม่ยอมก็ไม่รู้
เออ
สาวไว้จริง
ชิงเลยครับ
เหรอ
ไหน
เฮ้ยชิงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขอ challenge ก่อนครับขอ challenge
แสดงมึงลอกตั้งแต่เช้าก็เหนื่อยนะ
มีเบนซ์เลยไง ถ้า challenge อ่ะ
ต้องเข้ารอบก่อนนะเนาะ
ไอ้วอลเลย์บอล
เมื่อกี้เมื่อกี้
เอ่อพันก็บอก
โดนไม่อยาก
ครับกรรมการเปลี่ยนผู้ตรงเปลี่ยนไว้รอช้าครับ ตัดสินได้กันที่ร่องน้ำ น้ำน้ำเงินครับ
แดงสามคู่ไปแล้วนะ
แรงสามคู่
เพชรทองคำเป็นเรือ
ฮะ
จริง
อะไรจะได้ เออ
ล่องน้ำแดงตำรวจคุมทีมงานมานามว่าเพชรทองคำส่วนล่องน้ำน้ำเงินนั้นธิดาแม่พิกุลทองนั่นก็คือผู้ใหญ่คำหรือว่าผู้ใหญ่ประดิษฐ์กันงามคนบ้านบึงตะโกนนี่เองเอาละเว้ยเรือดีหลวงพ่อศรีเรือดีหลวงพ่อศรีธิดาแม่พิกุลทองนี่วัดนี่อยู่ในเขตตำบลท่าหลวงแต่ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ในเขตตำบลบ้านบึงเอาวัดนี้ก็ทำบุญกันสองฝั่งของแม่น้ำเอาแล้วพี่น้องเอ้ยธิดาแม่พิกุลทองธิดาแม่พิกุลทองก็ยังไล่ขยี้อยู่ไล่บดไล่บีไล่ขยี้อยู่แต่ว่าเพชรทองคำก็ชนะไว้แล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้เขาจะชนะได้หรือไม่ได้
มันก็สวย สี
ได้หรือไม่ได้ก็มาลุ้นกันครับเป็นการพายเป็นการชิงที่สามแล้วมาดูที่เพชรทองคำเพชรทองคำร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะหนีพ้นไม่พ้นธิดาธิดาแม่พิกุลทองธิดาแม่พิกุลทองนั้นไล่ขยับกันเรื่อยไล่ขยับกันเรื่อยเคลื่อนกันมาเคลื่อนกันมามาดูที่ว่าจะเหมือนคู่เมื่อกี้หรือไม่จะมีน้ำขวางหรือไม่จะมีน้ำขวางหรือไม่แต่ถ้าเที่ยวนี้ธิดาแม่พิกุลทองทำได้ก็จะมีน้ำขวางแต่ถ้าเพ็ชรทองคำทำได้
ไอ้เหี้ยเนาะ น่าดู แล้วไม่สูสีก็ไม่น่าดู วิ่งเบาอะเนาะ เงินพายมาตลอดแล้วเนาะโน่นโน่นก็ตั้มใหญ่เลยนั่น แดงตั้มใหญ่เลย ตั้มดีกว่านะ
ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายเอาละไว้ใช้อย่างนี้มันไปยังไงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีบอกว่าท่าดีเรือดีคนดีไม่คนหนีขึ้นมาไอ้แดงแดงดีแล้วปลอดภัยถูกต้อง
โน่นโน่นขยมวิ่งแล้วนั่นนั่น บึบบึบ ขยมเรือแล้ว โน่นโน่นขยมแล้ว นี่โดดเลย
อยู่
โน่น
ครับกรรมการผู้แข่งได้กรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับเพ็ชรทองคำเป็นเรือชนะครับร่องน้ำแดงเพ็ชรทองคำเป็นเรือชนะครับ
ขยมแล้ว นี่ไอ้คนขับเนี่ย โดด
เอาไปจับฉลากสายน้ำเนาะทีนี้ใครใครจับให้
หัวเรือไม่ค่อยยาว